อะไรนะ รุ่นอะไรนะพี่
Syma
Syma
X5SC
X5SC ครับ รุ่นนี้อะไรนะ จากราคาเท่าไหร่พี่
ไม่รู้ว่าตอนนี้เหลือ1,200
<laughs> จากราคาก็คงจะสูงกว่านี้เอาการครับ สะพานเหล็กลดกันเหลืออยู่1,200นะครับ
ตอนนี้
ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับ
ตาให้ดู
สตาร์ทเครื่อง ขอดูรีโมทหน่อยครับ ไปนะครับ สวยงามครับ สวยงาม ลองหันหน้ากล้องมาทางนี้หน่อยดิ ทักทายทักทายพยักหน้าหน่อยครับ พยักหน้า
มันก็ชัดอยู่นะมันถ่ายมา
มีใช้มือช่วย ก็บินค่อนข้างนิ่งนะครับ รุ่นนี้มีไฟแสงสีสี่ดวง <coughs> สี่ทิศทาง การควบคุมดูค่อนข้างง่ายครับ ตัวนี้ควบคุมผ่าน Android ได้ไหม
ไม่ได้
หรือว่าต้องรีโมทอย่างเดียว
รีโมทอย่างเดียวเลย
สวยงาม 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 ใครที่กำลังหาไว้เล่นอยู่ก็รุ่นนี้แนะนำนะครับ ราคาประหยัดคุณภาพ กล้องก็ค่อนข้างชัด Full HD 2 ล้านพิกเซล การบินโดยรวมก็ค่อนข้างนิ่งนะครับ โอเค